สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องเสปโต๊ะบอลเช้านะครับก็ย้ำอีกรอบครับเราเป็นช่องใหม่ช่องทางเลือกนะครับใครพลาดพลั้งบอลช่วงดึกๆบอลยุโรปก็มาลุยต่อที่สเต็ปปะทะโต๊ะบอลเช้านะครับวันนี้หลักๆมีทั้งบอลอาร์เจนแล้วก็บอลบราซิลมาแจกเหมือนเดิมก็วันนี้3คู่นะครับประจำวันเสาร์นะครับที่8มีนาคมนะครับวันนี้ก็ย้ำอีกรอบใครได้เทรดตัวชัวร์ตัว VP เนี่ยเปอร์เซ็นต์เข้าเป้าสูงมากสามารถกดคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์นะครับดีแน่นอนมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกแล้วก็แจกของรางวัลเพียบอย่าลืมคลิกลิงก์เข้ามานะครับส่วนวันนี้ครับ3คู่คู่แรกเนี่ยไปที่เกมบอลถ้วยของบราซิลนะครับแล้วก็เป็นเกมเพย์ออฟนะครับฟลาเมงโกเจอกับวาสโกดากาม่าเตะเวลา 3:45 คู่นี้เป็นทีมระดับเรียกได้ว่าบราซิลเซเรียเอ2ทีมเจอกันนะครับลีกสูงสุดเจอกันเองโดยจะเป็นการหา1ทีมเข้ารอบนะครับเกมนัดนี้เป็นนัดที่2นะครับเลกแรกเนี่ยเล่นที่บ้านวาสโกแล้วก็ฟลาเมงโกบุกชนะมาก่อน 1-0 ดังนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าไม่แพ้หรือเรียกได้ว่าชนะเพิ่มก็จะเข้ารอบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็พอดูฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยเรียกได้ว่าทางฝั่งฟลาเมงโกฟอร์มดีกว่านะครับชนะมา4เกมรวดชนะทั้งทางด้านวาสโกนัดที่แล้ว 1-0 มีชนะมูลิก้า 5-0 ชนะทางด้านวาสโกอีกเกมแรก 2-0 แล้วก็มีชนะโบทาโฟโกทีมแชมป์เก่าของบราซิลเซเรียเอเนี่ย 1-0 เพราะฉะนั้นฟลาเมงโกชั่วโมงนี้เล่นดีจริงๆนะครับส่วนวาสโกเนี่ยชนะ3แล้วก็แพ้2ยังมีเกมที่แพ้ทีมอย่างฟลาเมงโกนี่แหละ 0-1 นัดที่แล้วแล้วก็มีเรียกได้ว่าเกมที่ทำได้ดีอย่างชนะยูนิอัลโลโดโนโปลิสนะครับซึ่งก็เป็นทีมลีกล่างทางด้านวาสโกก็เลยชนะได้ฟอร์มโดยภาพรวมเนี่ยฟลาเมงโกดีกว่าเยอะซึ่งคู่นี้ได้เช็ค head to head นะครับเจอกันมา5ครั้งหลังสุดเนี่ยฟลาเมงโกชนะถึง3แล้วก็เสมอ2มีชนะ 1-0 2-0 และ 6-1 เพราะนั้น เรียกได้ว่าทางฝั่งฟลาเมงโกเหนือกว่าเยอะนะครับสถิติการเจอกันนะครับซึ่ง เรียกได้ว่า ถ้ามองกันถึงเรื่องความพร้อมนะครับวันนี้ฟลาเมงโกคงต้องจัดชุดหลักเหมือนนัดที่แล้วนะครับโดยเฉพาะเกมที่ใช้แกนหลักนะครับกองหน้ายังเป็นทางบูโน่เฮนริเก้ครับตัวรุกมีกอนทาโลพลาต้ามีทางด้านเดอารัสเกตา playmaker ทีมชาติอุรุกวัยนะครับกองกลางมีเอริกปูก้าที่เคยเล่นกับฟิออเรติน่าแนวรับมีเรนโดไปเรล่านะครับแล้วก็แบ็กซ้ายเป็นบาเรล่าที่เคยเล่นกับแมนยูนะครับส่วนทางฝั่งวาสโกดากาม่าครับกองหน้าเป็นทางด้านเวกัตตินะครับตัวรุกมีฟิลิเป้คูตินโญ่หรือนักเตะลิเวอร์พูลนะครับกองกลางมีทางด้านฮูโก้มูล่าแล้วก็มาติอุสคาวาโยนะครับเพราะนั้นดูแล้วเกรดของฟลาเมงโกยังเหนือกว่าและวันนี้เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าอย่างแย่ๆคือไม่แพ้ครับแล้วก็วันนี้จริงๆแค่เสมอเข้ารอบแต่ด้วยคุณภาพนักเตะที่มีมากกว่าฟลาเมงโกเหนือกว่า1ช่วงตัวนะครับถือว่าค่อนข้างแพงแต่ดูแล้วน่าจะยังชนะได้เกมนะครับแล้วก็น่าจะชนะพอดีคำด้วยคู่นี้เชียร์ฟลาเมงโกครับชนะวาสโกได้เกม 2-0 และสกอร์ต่ำนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับไปดูที่บอลถ้วยของบราซิลอีกถ้วยหนึ่งครับแต่เป็นถ้วยของลีกล่างนะครับเป็นคาริโอกาโทการิโอนะครับหรือเป็นเรียกได้ว่าบอลถ้วยของรัฐริโอเดจาเนโรนะครับเตะเวลาตี 4เกมระหว่างทางด้านโนบาอีกัวคูครับเจอกับทางด้านมาดูไลล่าครับเพราะนั้นก็คือชั้นทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้น่าสนใจนะครับแต่ก็ตามเนี่ยถ้าเช็คฟอร์ม5เกมหลังสุด ทางด้านอีกัวคูชนะ2เสมอ1แพ้2เกมที่แล้วเนี่ยแพ้วาสโกดากามาทีมยักษ์ใหญ่ 0-3 นะครับก็เข้าใจได้ก่อนหน้านั้นมีชนะทางด้านบาร์เซโลนา RO 4-1 แล้วก็มีชนะทางด้านมาดูเดล่าเนี่ยแหละ 2-1 นะครับเพราะนั้นก็ในนัดนี้เป็นเลกที่2นะครับเลกแรกจบมา 0-0 เพราะนั้นวันนี้เนี่ยใครชนะก็เข้ารอบนะครับส่วนฟอร์มของเมดูไดล่าเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2เกมที่แล้วเนี่ยเสมอกับ อีกัวคูเนี่ย 0-0 นะครับเลกแรกแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีแพ้ทีมอย่างทางด้าน มาดูไดล่าเนี่ยแหละขออภัยแพ้ทางด้านโนวาอิโกคู 1-2 นะครับแล้วก็มีแพ้ทางซามไปโยคอเรอา 0-1 วันนั้นฟอร์มในภาพรวมเนี่ยเจ้าถิ่นดีกว่าซึ่งคู่นี้เช็ค head to head นะครับสถิติช่วงหลังเจอกันมา5 ครั้งเนี่ยโนวาอิโกคูชนะถึง4เลยนะครับมีเสมอเกมเดียวพัน head to head เนี่ยขี่กันพอสมควรและสถิติเนี่ยไม่ได้เก่าด้วยเป็นปี 2025 2024 แล้วก็ 2023 เพราะนั้นก็ล่าสุดทางเจ้าถิ่นเนี่ยชนะ 2-1 1-0 4-0 และ 3-0 เพราะนั้นเจ้าถิ่นดูเหนือกว่าเยอะนะครับตาม head to head ด้านความพร้อมครับคู่นี้เนี่ยเจอกันครั้งที่แล้วเนี่ยก็ทางด้านโนวาอิโกคูประกอบไปด้วยกองหน้าเป็นวิกเตอร์แรงเคลนะครับตัวรุกมีซินดินโยมีทางด้านอังเดรกองกลางมีเจาลูคัสอีกอร์กิยเม่แล้วก็คอเก้เปดราส่วนทางฝั่งแมดูไดล่าครับกองหน้าเป็นเจฟสันบิกตอนนะครับด้านซ้ายเป็นเวลิงตันซาลูด้านขวาเป็นเรนาโตเฮนริเก้นะครับกองกลางเนี่ยมีโรดิโก ลินโดลอสนะครับเพราะนั้นก็เป็นชุดเดิมโดยวันนี้เนี่ยก็คงเรียกได้ว่าใช้ผู้เล่นหลักๆลงสนามนะครับประกอบไปด้วยก็เรียกได้ว่าคุณภาพทีมเนี่ยไม่ได้มีใครเหนือกว่าใครแต่วันนี้พอเล่นในบ้านแล้วทางด้านโนวาอิโกคูก็ยังเหนือกว่านะครับ ทำให้วันนี้เนี่ยตามเงื่อนไขเป็นทางด้านโนวาอิโกคูเหนือกว่า 0.5 ผมยังให้เชียร์เจ้าถิ่นโนวาอิโกคูครับอย่างแย่ๆคือน่าจะไม่แพ้แล้วก็น่าจะพอเบียดชนะได้เพราะว่าคุณภาพเรียกได้ว่าตาม head to head เนี่ยก็มักจะทำได้ดีเวลาเจอกับมาดูเดล่าครับเป็นทีมที่เรียกได้ว่าค่อนข้างแพ้ทางกันด้วยเพราะนั้นคู่นี้ให้เชียร์โนวาอิโกคูก็จะเบียดชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูที่ฟุตบอลอาร์เจนตินาครับโทนิโอเบตาโนนะครับเพราะนั้นก็เป็น เรียกได้ว่าบอลถ้วยของอาร์เจนนะครับเตะกันเวลา 7:30 นะครับซาเมนโตจูนินเจอกับบาราคาเซนทรัลนะครับคู่นี้ก็เป็น2ทีมระดับเล็กๆเจอกันนะครับโดยแน่นอนว่า เกมนี้เนี่ย เรียกได้ว่าถ้าเช็คตามตารางคะแนนเนี่ยทางด้านซาเมนโตเนี่ยอยู่ในอันดับที่13เลยนะครับเพิ่งมี6แต้มฟอร์มไม่ค่อยดีส่วนทางฝั่งบาราคาเซนทรัลเนี่ยอยู่อันดับที่8มี12แต้มเพราะฉะนั้นบาราคาเซนทรัลยังดูดีกว่านะครับแต่ก็ตามเนี่ย5เกมหลังสุด ทางฝั่งซาเมนโตเนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2เกมที่แล้วเนี่ยเสมออโดเซวีทีมบวย 2-2 แล้วก็มีแพ้ทางด้านโรซาเลเทล 0-1 แต่เกมที่เล่นในบ้านก็ยังมีชนะเลสตา 2-1 ส่วนทางฝั่งบาลาคัสนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1เกมที่แล้วเนี่ยแพ้คาบ้ายกับโคดอยคูดแบบงงๆ 1-2 ก่อนหน้านั้นมีเสมอกับดีเฟนซ่า 1-1 เพราะนั้นฟอร์มบาลาคัสช่วงหลังอ่ะดีกว่าทางด้านทีมอย่างซาเมนโตแต่ช่วงหลังก็ฟอร์ม drop เหมือนกันนะครับ โดย head to head คู่นี้เนี่ยเจอกันมา5ครั้งล่าสุด บาลาคัสเสมอชนะ1แล้วก็เสมอกันอีก4เพราะนั้น head to head ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับกินกันไม่ลงสกอร์จะออกที่ 1-1 0-0 1-1 แล้วก็ 1-1 นะครับ ซึ่งความพร้อมวันนี้ครับทางฝั่งซาเมียนโตเนี่ยไม่มีมาโมนาโกนะครับไม่มีโลซาเลสแล้วก็ไม่มีทางด้านนักเตะอุรุกวัยอย่างทางด้านชูอานะครับส่วนทางฝั่งบาลาคาเซนเทลไม่มีอีลาโซเก้ครับไม่มีครูเกอร์แล้วก็ไม่มีทางด้านตาเปียนะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยซาเมนโตจะประกอบไปด้วย กองหน้าเนี่ยเป็น โมราเลสบาโวครับกองกลางมีคาราบาวคาวนะครับแล้วก็มีบียาโดบ้าก็มีฮิมิเนสส่วนทางฝั่งบาลาคาสครับจะเป็นชุดหลักนะครับกองหน้าเนี่ยเป็นทางโมราเลสครับจับคู่กับทางด้านกองเดียนะครับตัวลุกมิโลโซเน่มีมิล็อกแล้วก็มีทางด้านบาริออสนะครับเพราะนั้นก็จริงๆเกรดผู้เล่นเนี่ยไม่หนีกันครับแล้วคู่นี้เข้าข่ายฟุตบอลราคาแปลกครับเพราะว่าซาเมนโตฟอร์มก็ไม่ดีนะครับแล้วก็แต่ยังดีที่เล่นในบ้านเหนือกว่าทางด้านบาลาคัส 0.25 ผมมองว่าน่าจะมีทีเด็ดนะครับแล้วก็บาลาคัสปกติเนี่ยมักจะเป็นทีมที่แพ้ยากแต่เชื่อวันนี้โดนเป็นต่อน่าจะอาจจะไม่มีแต้มนะครับเพราะนั้นคู่นี้เชียร์ซาเมนโตครับจะเป็นชนะ 1-0 ให้เชียร์ซาเมนโตและสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือแนวทาง3คู่ไปในวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบครับใครเป็นคอบอลเช้าเอาไว้แก้ปัญหาช่วงดึกบอลตามควายก็ฝากช่องเสปทะโต๊ะบอลเช้ากันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากได้ทีเด็ดตัวชัวร์ตัว VP ก็สามารถคลิกลิงก์ได้เลยตรงคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้นะฮะโอเค3คู่วันนี้บอลบราซิลบอลถ้วยครับฟลาเมงโกเจอวาสโกดากาม่าให้เชียร์ที่ฟลาเมงโกครับจะชนะ 2-0 และสกอร์ต่ำคู่2นะครับคาริโอกาบราซิลครับเกมระหว่างทางด้านโนวาอิกัวคูเจอกับเมดูไดล่าให้เชียร์โนวาอิกัวคูครับชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำคู่ที่3นะครับซาเมนโตเจอบาราคาเซนทรัลคู่นี้เนี่ย ซาเมนโตเหนือกว่านะครับก็ให้เชียร์ซาเมนโตครับเจอเบชนะ 1-0 และสกอร์ต่ำนะครับอันนี้คือ3คู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกรอบครับถ้าตัวเน้นตัวชัวร์ประจำวันเนี่ยให้จัดไปที่ฟลาเมงโกครับจะชนะวาสโกได้อีกเกมนะครับแล้วก็น่าจะยิงกันไม่เยอะนะครับอันนี้คือแนวทางประจำวันนี้และย้ำใครอยากได้ว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะก็คอมเมนต์กันได้นะครับแล้วก็ให้กำลังใจผมและทีมงานด้วยวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ